Allcamp สระบุรี ฝากกดติดตามช่องมีฟ้าพาแฝดลุยด้วยนะครับ
ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะคะ ได้ที่ติดริมน้ำด้วย แล้วก็มี อุปกรณ์ล้างจานให้ด้วย
เสร็จแล้วครับ เมนูไข่คายัก
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับเมย์และน้องแฝดในช่องมีป้าพาแฝดลุย
สวัสดีครับผมน้องจันมินครับสวัสดีครับผมน้องเนมาครับ
วันนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปแคมปิ้งในรอบเกือบจะหนึ่งปีแล้วค่ะ และลานกางเต็นท์ที่เราจะไปกันในวันนี้ก็คือลานกางเต็นท์ยอดฮิตในจังหวัดสระบุรี นั่นก็คือ
Allcamp ครับ
เดี๋ยวพวกเราขอตัวเดินทางกันต่อก่อนนะคะ แล้วพบกันที่ Allcamp ค่ะ บ๊ายบาย
Allcamp เขาก็เป็นลานกางเต็นท์ของเอกชนนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไม่ถึง สอง ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงปากทางเข้า Allcamp กันแล้วนะคะทุกคน ทางเข้านะคะ ก็จะเป็นถนนดินผสมหินคลุกค่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ ทางเข้าไม่ลำบากมาก รถเล็กสามารถเข้าได้สบายๆเลยค่ะ
นี่เราก็เดินทางมาถึง Allcamp จังหวัดสระบุรีกันแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินหาที่กางเต็นท์ที่สุดเลยดีกว่าค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าขายของชำนะคะ ของทาง Allcamp นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรขายบ้าง
ในร้านก็จะมีพวกขนมขบเคี้ยว เครื่องปรุงรส ไข่ไก่นะคะ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ ของใช้ต่างๆ ก็เช่นพวกสบู่นะคะ ยาสระผม เครื่องดื่มก็มีนะคะ
อันนี้เช่าคืนเท่าไหร่คะพัดลม
อ่าตัวเล็กร้อยหนึ่งตัวใหญ่ ร้อยห้าสิบจ้ะ
อ๋อ โอเคนะ
อาหารตามสั่งแล้วก็พวกชากาแฟโอวัลตินก็มีขายนะคะ นี่อันนี้ก็มีกุ้งแม่น้ำด้วยค่ะ ราคาตามนี้เลย หมูกระทะก็มีนะคะ ส่งให้ถึงเต็นท์เลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะคะ ได้ที่ติดริมน้ำด้วย โชคดีที่มีคนออกพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกางเต็นท์กันค่ะ
สำหรับสายขนอย่างเราไม่ต้องกลัวนะคะ ที่นี่เขามีรถเข็นให้บริการด้วยค่ะ วันนี้เราก็จัดเต็มกันมาเหมือนเดิมนะคะ ที่นี่มีเด็กช่วยเข็นของด้วยนะคะ อ่ะ ไม่ใช่ลูกชายเองค่ะ
ไปเลย
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะเซตเต็นท์อย่างไรกันบ้าง โซนแรกนะคะก็จะเป็นโซนของห้องนอนเรานะคะ มีมุมน่ารักน่ารักนะคะเฮ้อ ที่นี่ก็มีบริการราวตากผ้าให้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะโซนห้องครัวของเรา
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโซนของอาหารและก็เครื่องดื่มนะคะ เต็นท์ของเราก็เป็นโซนติดริมน้ำนะคะ นี่เด็กกำลังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ
My love, it grows with the memories like a symphony. You and I, we got history.
ฮะ เดี๋ยวเมย์จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆของ Allcamp นะคะ ว่ามีโซนไหนนะคะ น่ากางเต็นท์บ้างนะคะ เดี๋ยวไปกันดูกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นโซนหน้าสุดค่ะ ก็จะเป็นลานหญ้าเขียวๆนะคะ ที่นี่นะคะเขาดูแลหญ้าดีมากเลยค่ะ หญ้าสวยมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนลานหินที่ติดกับสนามหญ้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลานสำหรับรถบ้านหรือ camper van ค่ะ โซนด้านหน้านะคะ ก็จะได้ background เป็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนกลางนะคะทุกคน ก็จะเป็นสนามหญ้านะคะ คล้ายๆกับโซนด้านหน้าค่ะ แต่ว่าก็จะมีร่มไม้ให้ร่มเงาด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนยอดฮิตนะคะ ที่อยู่ด้านในสุดค่ะ จะเป็นโซนติดลำธาร พื้นก็จะเป็นแบบหินกรวดเล็กๆนะคะ ถ้าใครอยากกางโซนนี้ต้องมากันเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะเท่าที่นับดูจะกางได้ประมาณสิบเต็นท์ค่ะ เรื่องไฟฟ้านะคะ ที่นี่เขามีจุดต่อไฟให้หลายจุดเลยค่ะ
โซนทางด้านหลังของเมย์นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำนะคะ ซึ่งแยกผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าจะมีห้องน้ำกี่ห้องนะคะ แบ่งเป็นโซนอะไรบ้าง แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นี่ก็เป็นห้องน้ำชายนะคะ มีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้ทุกห้องเลยค่ะ ห้องน้ำชายก็จะมีห้องอาบน้ำแบบ outdoor ให้อีกสองห้องด้วยนะคะ แต่ว่าจะไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าแปรงฟันของห้องน้ำชายนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานฝั่งห้องน้ำชายนะคะ มีน้ำยาล้างจานให้พร้อมด้วยค่ะ เรามาดูฝั่งห้องน้ำหญิงกันบ้างค่ะ อ่างล้างหน้าแปรงฟันมีให้สามจุดค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องส้วมอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้มีไว้อาบน้ำ พื้นก็จะเป็นหินนะคะ มีทั้งหมดสองห้องค่ะ มาดูฝั่งห้องอาบน้ำหญิงกันบ้างค่ะ ที่นี่ก็จะมีที่นั่งรอให้ด้วยนะคะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนเพื่อรักษาความสะอาดด้วยค่ะ ห้องน้ำหญิงก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ทุกห้องเลยนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีชักโครกด้วยค่ะ ห้องน้ำสะอาดมาก ห้องอาบน้ำก็จะมีทั้งหมดสี่ห้องค่ะ
เป็นโซนล้างจานอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีหลายซิงค์มากนะคะ สามซิงค์ แล้วก็มี อุปกรณ์ล้างจานให้ด้วย เห็นเปล่า น้ำยาล้างจานที่ล้างจานให้นะคะ มีถังขยะให้พร้อมนะคะ นี่ มีนี่ด้วย ที่อุ่นอาหาร เตาแก๊สนะคะ บริการแล้วก็ ไมโครเวฟด้วยค่ะ เก๋มาก ก็ได้เวลาของอาหารเย็นกันแล้วนะคะ แต่เราไปเริ่มหุงข้าวกันเลยดีกว่าค่ะ ใช่ไหม นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูหุงข้าวครั้งแรกค่ะ นี่ ใช้ได้นะ แฉะไปนิดนึง นี่ ดูสิ เมนูวันนี้ที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีบาร์บีคิว เก๋ปะ บาร์บีคิวพันเห็ดเข็มทองค่ะ เมนูต่อไปนะคะ เป็นเมนูสเต็กหมูและสเต็กเนื้อนะคะ
You and I, we got history, yeah.
สูตรเด็ดค่ะ ใช่ เนื้อปลา งานตอนดึก
มันจะอร่อยเหรอ
ฮะ
ไม่
ย่างไปเรื่อย
มันย่างนานเหรอ
งานดึก
ไม่เป็นไรน่ากินเลย เอา
ด้วย ให้มือนะ
แล้วมั้ง ขอลองกินหน่อย นี่ก็คือต๊อกบกกีครับ อ่ะ ไหน
โอ้
มันก็อืดดิ
เยอะจังเลย นะคะยังไม่ทั่ว
ไม่มีน้ำ ต๊อกบกกีเสร็จแล้วครับน่ากินไหมครับไม่หวาน เอด้าบาร์บีคิวครับ อืม พี่แซ่ พริกหวานครับ ต้องลองหนึ่ง ไง
เดี๋ยวแอคนะชวนกันปาร์ตี้
นี่พวกเราขอตัวนอนก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้เช้าบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อคืนก็นอนหลับสบายมากเลยนะคะ เพราะอากาศหนาวมาก
ผู้หญิงยังไม่ไม่กลับนะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็ได้เวลาของอาหารเช้าแล้วค่ะ
ก็ไม่เหลือนั่นน่ะ ร้อนไม่ไหวแล้ว
แป๊บนึงมีทำแบบกระทะใหญ่ๆเลย
เบาได้เบา
นี่อ่ะมีแกะให้นี่มาใส่นะ
เสร็จแล้วครับเมนูไข่กระทะยักษ์น่ากินไหมครับ
นี่เมนูอะไร
โอวัลตินภูเขาไฟครับ ได้ของป๊าป๊าไข่ดาวยี่ลูก
พริกหวานยังมันมาถึงอร่อยอืม อร่อย
ป๊าค่ะ
ที่เขาที่เขาลุก ไม่มีไส้กรอก
พี่ รอป๊าใช่ไหม
อืมเป็นไงบ้างครับเอมา
เอาไปเลยสิบเต็มสิบ
อร่อยไหม
อร่อยมาก คุณบอก
ไปเปล่าหันให้
ตัวของมือ
Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain.
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องมีป้าพาแฟนลือด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ